สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ มันคือดอกสวยๆของต้นสายหยุดค่ะ กลิ่นหอมหอมนะคะเพื่อนๆไม่ใช่สายหยุดพันธุ์สีเหลืองแต่เป็นสายหยุดพันธุ์สีแดง เวลาที่ใบของสายหยุดแดง เป็นใบแบบนี้นะคะ เป็นใบแบบนี้บางคนก็เรียกสาวหยุดสายหยุดสีแดงนะคะ ก้านแดงด้วยค่ะเพื่อนก้านจะเป็นสีแดง เราลองมาดูดอกอื่นๆมั่งค่ะ ตัวนี้ค่ะ สีแดงสวยเป็นไม้กึ่งเลื้อยนะคะเพื่อนๆต้องทำค้างให้มันค่ะ แล้วดอกนี่โคตรดกค่ะ ดกสุดๆเลย แล้วส่งกลิ่นหอมนะคะ ส่งกลิ่นหอมมาก ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์ ของ พืชหายากใกล้สูญพันธุ์สายหยุดสีแดง ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกศูนย์หก เก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์เก้า อังสรา ศูนย์เก้า จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ